ยังคงอยู่ที่สถานการณ์นะคะ ระหว่างไทยกัมพูชาในขณะนี้ ด้านหนึ่งเมื่อวานนักข่าวก็ถามท่านนายกแหละว่าอุ๊ยดูเหมือนเขาเนี่ยจะเล่นสงครามข่าวสารกับเรานะนายกก็บอกว่าก็ตั้งทีมไทยแลนด์มาแล้วเพื่อเป็นการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ
อืม
แล้วก็ดูว่าจะตอบโต้อย่างไรได้บ้างกระนั้นก็ตามทีนะคะคุณผู้ชมทางด้านของสมเด็จฮุนเซน เห็นออกมาทวงบุญคุณ คุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะพี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ไอ้น้องชาย นี่ไงคำนี้
บอกเคยขอลี้ภัยไปที่กัมพูชา คุณจตุพรก็ตอบโต้ทันควันเลยว่า
เออ
ถามว่าเคยไปกัมพูชาไม่เคยไป แต่ไม่เคยไปขอลี้ภัย ไม่มีการลี้ภัยอะไรทั้งสิ้น มาดูคำตอบจากคุณจตุพรหน่อยนะคะ เปิดใจในรายการเปิดโต๊ะข่าวทาง พี พี ที วี ของเราเนี่ยแหละค่ะ โดยพูดถึงกรณีที่สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกกัมพูชาพาดพิง บอกว่าคุณจตุพรเคยหลบหนีลี้ภัยไปอาศัยอยู่ในกัมพูชาระหว่างเหตุการณ์เมืองสมัยเสื้อแดง คุณจตุพรบอกข้อเท็จจริงคือตัวผมเองไม่เคยหลบหนีหรือลี้ภัยไปกัมพูชาแม้แต่ครั้งเดียว จะมีก็แต่เพื่อนฝูงหมู่มิตรเท่านั้นที่เขาไป แล้วก็ขยายนะคะว่าช่วงที่ตัวเองเนี่ยถูกดำเนินคดีตอนนั้นสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเคยติดต่อมาหานะ แล้วบอกว่าถ้าอยากลี้ภัยเดี๋ยวจะส่งฮอมารับที่ชายแดนเลย แต่คุณจตุพรยืนยันว่าผมเนี่ยปฏิเสธไป เพราะมีพี่น้องหลายคนต้องติดคุกอยู่ในเรือนจำ ไม่มีใครเคลื่อนไหวเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพวกเขาข้างนอกเรือนจำ ก็เลยอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม
คือผมโดยโดยส่วนตัวผมไม่เคยหลบหนีผมไม่ได้ลี้ภัย
ครับ
แต่ว่าบรรดาหมู่มิตรเนี่ยได้ไปลี้ภัยในกัมพูชาเป็นจำนวนมากและได้รับการดูแลจากสมเด็จฮุนเซนเป็นอย่างดีนี่คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น
อ่า
เพราะว่าผมนั้นเนี่ยนะครับในขณะนั้นก็ประกาศยืนยันว่าจะไม่หลบหนีโดยเด็ดขาด
ครับ
ผมถูกถอนการประกันทุกอาทิตย์ซึ่งก็ทางสมเด็จฮุนเซนท่านก็คงจะแลเห็นว่าว่าทำไมผมไม่เคยคิดจะหนีแล้วก็ให้คนมาประสานงานเวลาที่ธาริตเพ็งดิตไปยื่นถอนประกันผมเนี่ยว่าถ้าผมตัดสินใจหลบหนีเฮลิคอปเตอร์จะมารออยู่ที่ชายแดนแล้วก็ mark จุดผมก็ขอบคุณทุกครั้งเพราะผมแสดงเจตนาว่าในท่ามกลางที่ส่วนหนึ่งก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วข้างนอกมันไม่มีใครและใครจะไปทวงความยุติธรรมให้กับการต่อสู้
อา อ๋อเหรอ?
อ่านี่แหละค่ะ คุณจตุพรก็ยืนยันแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกด้วยค่ะ
ค่ะ
บอกว่ามีวันหนึ่ง
อืม
คุณทักษิณเนี่ยนะคะ โทรศัพท์มาบอกว่าอยากจะให้พบกับสมเด็จฮุนเซนนะคะ บอกว่าอยากจะเจอคุณจตุพรสักครั้งหนึ่ง คุณจตุพรก็ไปตามคำสั่งนะคะเมื่อไปเจอกันที่บ้านสมเด็จฮุนเซนค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเจอกับทางด้านของนายฮุนมาเน็ตด้วย แล้วก็คนในตระกูลฮุนเซน รวมทั้งคนไทยอีกสองคน คุณจตุพรนะคะบอกว่าก็มีการพูดคุยกันด้วยสัมพันธภาพดีๆกันมาเสมอ ตัวเองไม่เคยคาดคิดเลยว่าถ้าตระกูลชินวัตรเป็นนายกจะมีปัญหาเรื่องดินแดนค่ะ
อืม
โดยในหลายๆครั้งของการพบกันนะคะ อันนี้คือย้อนเวลากลับไปนะทุกคน
ค่ะ
บอกว่าหลายๆครั้งของการพบกันก็จะมีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกนั่งร่วมอยู่ด้วย ซึ่งรูปแบบเนี่ยมันก็จะเป็นความสัมพันธ์เป็นแบบกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
ค่ะ
จนตัวเองนั้นมีปัญหากับคุณทักษิณเลยไม่ค่อยได้ติดต่อกับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนอีก
แล้วเกิดอะไรขึ้น คุณจตุพรก็เลยอธิบายว่า ความเล่นใหญ่ของสมเด็จฮุนเซนในครั้งนั้นเนี่ยนะคะ คุณจตุพรให้ความเห็นบอกว่าต้องวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่รัฐบาลคุณแพทองธาร กับรัฐบาลในฮุนมาเน็ตเนี่ยจะมากระทบกระทั่งกัน ก็ทั้งสองต่างก็เป็นลูก ฝั่งหนึ่งก็เป็นลูกคุณทักษิณ ฝั่งหนึ่งก็เป็นลูกของสมเด็จฮุนเซน แล้วทั้งสองครอบครัวก็มีความสนิทสนมกัน
ผมก็เหมือนคนอื่น
ครับ
นะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในวันที่ลูกคุณทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ลูกของสมเด็จฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้น คือถ้าใครมาถามผมว่าถ้าประเทศไทยจะกระทบกระทั่งกับกัมพูชานั้น ผมไม่เชื่อในวันที่คนตระกูลชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ผมเห็นถึงสายสัมพันธ์นะครับซึ่งนะครับเหตุการณ์นี้ก็
อืม
อย่างไรก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องวิเคราะห์กันเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
และก็คุณทักษิณก็พูดครั้งเดียว นะครับเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อโนแมนแลนด์
ครับ
ค่ะ
ทีเดียวแล้วก็หายวับไปกับตา
อา
เห็นไหมแต่ว่าสถานการณ์ถัดจากนั้น ก็เป็นที่น่าสงสัยของการแสดงท่าทีจุดยืน ของของรัฐบาลโดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งก็พอจะพอจะมีเสียงแข็งขึ้นมาบ้างเมื่อวานนี้แต่ว่าทุกอย่างนั้น ตามหลังทางกัมพูชาอย่างน่าอัศจรรย์
อืมนี่แหละค่ะคุณจตุพรนะคะบอกว่าเวลานี้กองทัพกับประชาชนต่างยืนยันเรื่องชาติบ้านเมืองเหมือนกันทั้งสองชาติแต่รัฐบาลกัมพูชาเหนือกว่ารัฐบาลไทยเรื่องความเท่าเทียมกันหรือปฏิบัติการในเชิงลุกนอกจากนั้นนะคะตัวของสมเด็จฮุนเซนก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีบุญคุณกับผู้นำทางการเมืองไทยแล้วก็ยกตัวอย่างด้วยนะคะบอกว่าถ้าคุณทักษิณอยากออกนอกประเทศไทยอีกครั้งก็มีทางเดียวที่จะออกได้ก็คือกัมพูชาซึ่งสมัยคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกก็ใช้วิธีนี้นี่คือคุณจตุพรพูดนะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณจตุพรยังวิเคราะห์ความสามารถของสมเด็จฮุนเซนนะคะกับคุณทักษิณอีกด้วยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมเด็จฮุนเซนมองสถานการณ์ขาดกว่าคุณทักษิณถ้าไม่นับเรื่องเศรษฐกิจหรือความร่ำรวยแล้วก็ย้ำนะคะบอกว่าตัวเองไม่เคยอยู่ในฐานะผู้ลี้ภัยความจริงไม่ใช่เฉพาะกัมพูชาเท่านั้นแม้มีหลายพื้นที่ติดต่อให้ไปอยู่ในช่วงหลังเหตุการณ์ปีห้า สาม แม้มีการข่าวที่คนนำมาบอกให้ระวังตัว เพราะว่าถูกตามล่าอยู่
อืม
แต่ตัวเองก็เลือกหนทางเสี่ยงตายอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ไม่เคยลี้ภัยค่ะ
จนมาถึงวันนี้คุณจตุพรบอกว่าสิ่งสำคัญการพูดของผมถึงสมเด็จฮุนเซนทั้งบนเวทีอภิปรายในการจัดรายการหรือการให้สัมภาษณ์สื่อให้เกียรติสมเด็จฮุนเซนเสมอนะคะแล้วก็แยกผลประโยชน์ชาติกับเรื่องส่วนตัวที่ดีต่อกันรวมถึงเคารพน้ำใจค่ะที่ดูแลหมู่มิตรที่อยู่ในกัมพูชาที่ผ่านมาและตอนนี้ก็ยังมีอยู่ด้วยที่นู่น
อืมในขณะเดียวกันนะคะก็มีการให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งนะคะมองท่าทีของรัฐบาลไทยตอนนี้ยังตามหลังกัมพูชาค่ะแล้วก็เปรียบเทียบด้วยบอกว่ารัฐบาลช้าเหมือนเต่าแต่ ไม่ใช่เต่าธรรมดาแต่เป็นเต่าขาขาดอีกต่างหากทั้งที่ต้องทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าการประชุม เจ บี ซี ไทยกัมพูชามันเป็นการประชุมที่จะต้องมีการชิงไหวชิงพริบแล้วก็เป็นกัมพูชาที่รวดเร็วกว่าเสมอส่วนไทยมาตามแก้ภายหลังเดินตามหลังเขาอยู่เสมอ
ก็เลยย้ำว่าวันนี้รัฐบาลต้องมาแสดงจุดยืนให้คนไทยและคนกัมพูชารวมถึงประชาคมโลกนะคะเห็นว่าไทยมีจุดยืนยังไงแต่ว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่สะท้อนให้เห็นว่าไทยไม่ได้มียุทธศาสตร์ในการต่อสู้และวันนี้รัฐบาลเองก็ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้รุกด้วยอะค่ะเพราะเมื่อรัฐบาลตั้งรับอย่างเดียวแบบนี้ไม่แปลกใจเลยที่ประชาชนเขาจะสงสัยถึงเหตุการณ์ว่ามันมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือไม่
ในขณะเดียวกันนะคะมีอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะก็คือทางด้านของหมอวรงค์นะคะประธานพรรคไทยภักดีนะคะปรากฏว่าวันนี้มีการโพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าหยุดมอมเมาประชาชนทุกรูปแบบในขณะที่ประชาชนกำลังส่งแรงใจเชียร์พี่น้องทหารในการปกป้องอธิปไตยของชาติการประชุม เจ บี ซี ไทยเราก็เสียท่าเขมรในสงครามการข่าวหรือแม้แต่พี่น้องจำนวนไม่น้อยกำลังเฝ้าติดตามการไต่สวนคดีของนักโทษชั้น สิบสี่ ที่ศาลฎีกานักการเมืองใช่ไหมคะกำลังเริ่มการสอบสวนแต่รัฐบาลขออภัยเริ่มไต่สวนนะคะรัฐบาลชุดนี้ตั้งหน้าตั้งตาค่ะตอนพี่น้องประชาชนไปสนใจเรื่องอื่นก็คือไปทุ่มเทมอมเมาประชาชนทุกรูปแบบไม่ว่าจะผลักดันกาสิโนคอมเพล็กซ์พนันออนไลน์ใช่ไหมคะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าให้สำนักงานสลากไปผลักดันหวยขูดค่ะ
อืม
คือขูดแล้วรู้ผลเลย แล้วก็มีข่าวว่าจะเปิดหวยลอตโต้ โดยอ้างว่าจะเป็นรูปแบบสลากใหม่ สิ่งที่จะถามรัฐบาลของคุณอิงเลยก็คือจะมอมเมาประชาชนไปถึงไหน หมอวรงค์บอกว่าการเอาคาสิโนนะคะ หาเงินกับคนระดับกลางขึ้นไป พนันออนไลน์มาหาเงินกับวัยรุ่นผ่านมือถือ หวยขูดหวยลอตโต้มาหาเงินกับชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้า คนยากคนจนฝันลมๆแล้งๆ โดยเฉพาะหวยขูดเนี่ยคนยากคนจน คนรายได้น้อยติดกันงอมแงมมาก เพราะรู้ผลทันที
อืมบอกรัฐบาลเนี่ยหารายได้ทางอื่นแล้วไม่ได้แล้วใช่หรือไม่นะคะจึงใช้วิธีการสร้างพนันรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะหวยขูดค่ะเพื่อหารายได้จากคนยากคนจนถ้าปกป้องอธิปไตยก็ทำไม่ได้ปกป้องความยุติธรรมก็ทำไม่เป็นแต่มอมเมาประชาชนสร้างการพนันใหม่ๆไปไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็ถือว่ากำลังทำร้ายประชาชนของประเทศตัวเองค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็น เอ่อทางด้านของหมอวรงค์นะคะออกมา
ให้ความเห็น
ถูกต้องค่ะ